โอ้มาเบิ่งแมคโครครับผมมื้อนี้
ตัวนี้ได้ออกเล่นบ่นี่
ครับเอาออก
ตัวนี้เอาออก
ข้างนี้เอาออกข้างนี้ ตัวนี้เอา ออกไปไว้ข้างนอกไว้ถ้าตัดเลยว่าซั่น ต้นกระเดา
ก็เชิญ เออละ
<laughs> อยู่กำพอดีตัว นี่ครับผมวิธีการเอาก่อไผ่ก่อไผ่ก่อใหญ่ออก เบิ่งแมคโคร โชคปีชาท่านโอ้ รับเหมาทั่วราชอาณาจักร เอาแก้เพิ่นขับเองเลย นี่ครับ อุ้มเอา อุ้มเอาอุ้มเอาครับผมเบิ่งหาวิธีอุ้มอยู่ นี่ครับผมอุ้มใกล้ได้อุ้มแล้ว นี่แหละครับผมครับแมคโครชีวิต
บางท่านไม่สาเนี่ย ต้นไม้ ทั้งนี้จงไว้ทั้งไม้พ่อนะ เขาจะหาไม้พ่อ เขาจะใส่ต้นพ่อไว้
มันหากินยาก มันหากินยาก
ต้นกระเดา ยกออกไป
ยกออกไปถ้าตัดเอาไม้
ต้องเอาต้นม่วงออกก่อนมันจะ
เพิ่นเอารถคันนั้นมาเอาดินจากนี่ไปพุ่นวะ แม่นวะที่เอารถไอ้ดำมาคันหนึ่ง เบิ่งเหตุการณ์ดิ กล้วยไปเลยวะ อ๋อ
ถามรายละเอียดกัน
เอาจอดพักก่อน